ได้เวลาเข้าสวนไผ่ ขัวสวนกระเจียวนาโคกแล้วจ้า ไปสวนโคกตามรอบวันของเราในแต่ละวัน ไป ได้เวลามาดูผลผลิต 1 อาทิตย์เข้า 2 วันถึง 3 วัน แล้วแต่ฝนชุกฝนบ่ชุก มารอบหน้ากะสิได้เอายกกระสอบปุ๋ยขี้ไก่แกลบมาโรยใส่นำ บำรุงเพิ่นแด่จักหน่อย ตอนนี้เริ่มหน่อน้อยลงแล้ว แต่ก็ยังมีให้ได้เก็บอยู่เรื่อยๆ จ้า คอยเฮ็ดไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเฮานี่ล่ะ เก็บออมไปนำ สร้างรายได้ไปนำ Passive Income ของเรา มันสิเกิดขึ้นในอนาคตบ่ ถ้ามาเบิ่งกัน มื้อนี้เฮายัง Active Income อยู่ มันสิเป็นจั่งใดในอนาคต กะมาตามเบิ่งกันต่อไปเด้อจ้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเอากุ้งไป คูณหก มีหก ยังหน่อยอยู่ โอ้ ปีนเลย ปีนเผาเลย ช็อตนี้เริ่มหน่อน้อยละ เพิ่นเริ่มมันปลายๆ ฤดูละ แต่ก็ยังมีให้ได้เก็บเรื่อยๆ อยู่ เห็นไหม ถ้าเราไม่เอาอะไรมาคลุมโคนเขาอะ เขาจะเป็นงอๆ ขึ้นมาจั่งซี้นะคะ ตรงนี้มันก็จะแข็ง แต่เราต้องสับเขาแบบนี้ เพราะว่าค่อยเอาไปซ่อมมาอยู่บ้าน ประมาณนี้ คันถ้าเผื่อเราบ่เอาอันฟางเอาอิหยังมาคลุมไว้ มันก็จะเป็นหน่อเขียวๆ จั่งซี้ จะบ่แสบส่ำหน่อขาวแบบนี้ โอเค
แล้วสวนไผ่เข้าสวนกระเจียว นี่ล่ะ จุดประสงค์ของหนูนา เฮ็ดอย่างละเล็กอย่างละน้อยในแต่ละพื้นที่ ก็พอได้เก็บ พอได้ใช้ พอได้ส่งลูกค้าตามๆ กันไปอยู่จ้า ผลผลิตเฮาแต่ละสวนมี อยากมีพื้นที่อยู่ใกล้ๆ เฮือนเด้ มีพื้นที่คืออยู่ไกลเฮือนคักแท้ การดูแล การเอาใจใส่ หรือว่าการเบิ่งผลผลิตอิหยังพวกเนี้ยค่ะ การดูแลเนาะ มันก็จะได้เฮ็ดได้น้อยจั่งซี้นะคะ แต่ว่าค่ะ ถ้าเผื่อว่ามันอยู่ใกล้ มันก็จะมีเวลาไปเบิ่งไปดูแล แล้วก็ไปแยงผลผลิต มันก็จะได้เต็มที่จั่งซี้เนาะ ก็ตอนนี้ไปส่งแม่ค้าก็เวียนๆ กันไปค่ะ แม่ค้าสามเจ้าเนาะ ตอนนี้ผลผลิตอยู่สวนโคกมันบ่ได้ดังที่เฮาคิดไว้คือปีที่แล้ว อันนี้ก็ได้เป็นสวน
ไปด้วย
ผลผลิตจากสวนไผ่ มื้อนี้กะประมาณนี้แหละเนาะ เมือบ้านกันเฮา ค่อยเฮ็ดไปจ้ะ แล้วๆ เก็บผลผลิตเฮาแล้วแล้ว เฮากะกลับบ้านเรา พุ้นเด้ จอดรถไว้ทางหนทางพี้เด้ เพราะว่าทางลงนี่ โอ้ย ขี้ตม รถลงบ่ได้เลยค่ะ